โอ้โห มันเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม กัมพูชามาแปลก ใช้ข่าวปลอมสร้างดราม่ายั่วยุไทยอีกแล้วเหรอเนี่ย อยากรู้ไหมว่าเบื้องหลังความเพี้ยนครั้งนี้ พวกเขาต้องการอะไร เดี๋ยวผมจะตีแผ่ให้ฟังแบบถึงลูกถึงคนเลยครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดกันไปเองนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ทางกองทัพบกของไทยเราเองเนี่ยออกมายืนยันแล้ว ท่านโฆษกกองทัพบกพูดชัดเจนเลยครับว่า การสร้างข่าวปลอม การสร้างหลักฐานเท็จจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายเลยแม้แต่น้อย พูดง่ายๆก็คือ เขารู้ทัน เขารู้แกวว่ารูปแบบนี้มันถูกใช้มาตลอด และมันก็เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ล่าสุดเลยนะ สดสดร้อนๆที่จังหวัดตราด มีการปล่อยข่าวออกมาว่า ทหารไทยยิงปืนใส่ฝั่งกัมพูชา โอ้โห ฟังดูรุนแรงมากใช่ไหมครับ แต่พอเจ้าหน้าที่เราเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ความจริงมันคืออะไรทราบไหมครับ มันคือเสียงประทัดครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด เสียงจุดประทัด แต่กลับถูกปั้นเรื่องปั้นราว สร้างดราม่าให้กลายเป็นว่าไทยใช้กำลังทหาร นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เล่นใหญ่เกินเบอร์ไปหรือเปล่า ยังไม่พอครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ยังมีอีกกรณีที่ฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ที่อยู่ตรงข้ามกับช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ของบ้านเรา มีชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งครับ ออกมาโวยวายกล่าวอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเตรียมกำลังพล เตรียมอาวุธ เตรียมจะเข้าโจมตีกัมพูชา ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วงเลยครับ คือเราจะไปทำแบบนั้นเพื่ออะไร ไม่มีเหตุผลเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งแน่นอนครับว่า ข่าวนี้มันก็เป็นเรื่องเท็จทั้งเพ เป็นการกล่าวอ้างลอยๆ ที่ไม่มีมูลความจริงใด ๆ ทั้งสิ้น เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับท่านผู้ชม ว่าเหตุการณ์ที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งสองเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดดๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของการสร้างสถานการณ์ที่ถูกวางแผนมาอย่างเป็นระบบ มันคือรูปแบบเดิมๆที่พยายามจะยั่วยุ และสร้างความเข้าใจผิดให้กับประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วทำไปทำไมทำเพื่ออะไรกันแน่ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังยุทธวิธีข่าวปลอมพวกนี้ ใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์จากความตึงเครียดที่ถูกสร้างขึ้นมา ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังเป็นฉากๆเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือ เป้าหมายทางการเมืองภายในประเทศของเขานั่นเองครับ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จคลาสสิกที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะ เวลาที่รัฐบาลมีปัญหาภายใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องความไม่พอใจของประชาชน หรือเรื่องความขัดแย้งกันเองของกลุ่มอำนาจ วิธีที่ง่ายที่สุดในการเบี่ยงเบนความสนใจของผู้คนคืออะไรครับ ก็คือการสร้างศัตรูร่วมขึ้นมายังไงล่ะครับ พอมีศัตรูจากภายนอก ความขัดแย้งภายในมันก็จะถูกลืมไปชั่วขณะ ทุกคนจะหันไปสนใจประเด็นชายแดนแทน หันไปมองว่า เฮ้ย ประเทศไทยจะรุกรานเราหรือเปล่า มันเป็นการดึงความสนใจออกจากปัญหาที่แท้จริงที่รัฐบาลตัวเองกำลังเผชิญอยู่นั่นแหละครับ เป็นการสร้างเรื่องให้คนในชาติกลับมารักกัน แล้วก็หันไปเกลียดเพื่อนบ้านแทน ง่ายๆ แค่นั้นเลย ประเด็นที่สองคือการบิดเบือนข้อมูลเพื่ออ้างสิทธิ์บางอย่างในอนาคต ลองคิดภาพตามนะครับ ถ้าเขาสร้างข่าวปลอมซ้ำๆ ย้ำๆว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ไทยเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน วันหนึ่งข้างหน้าหากมีประเด็นขัดแย้งเรื่องเขตแดน หรือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาจริง ๆ เขาก็จะสามารถหยิบยกเอาข่าวปลอมเหล่านี้แหละครับ ไปใช้เป็นเครื่องมือในเวทีระหว่างประเทศได้ เพื่อสร้างเรื่องราว สร้าง narrative ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอด เป็นการปูทางสร้างความชอบธรรมจอมปลอมให้กับตัวเองในระยะยาว ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับ และประเด็นสุดท้ายที่น่ากลัวและซับซ้อนที่สุด ก็คือทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Information Warfare นั่นเองครับ นี่ไม่ใช่การรบกันด้วยปืนหรือรถถังนะ แต่มันคือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธ เป้าหมายของมันคือการสร้างความสับสน สร้างความแตกแยก บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม และควบคุมความคิดของผู้คน ในยุคที่โซเชียลมีเดียมันไปเร็วขนาดนี้ ข่าวปลอมชิ้นเดียว สามารถแพร่กระจายไปได้ในวงกว้างภายในไม่กี่นาที มันสามารถปลุกปั่นอารมณ์ความเกลียดชัง สร้างความเข้าใจผิดระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศได้อย่างง่ายดาย โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว นี่แหละครับ คือความน่ากลัวของสงครามยุคใหม่ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาต้องการจริงๆ ผลที่หวังที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังการยั่วยุเหล่านี้ มันคืออะไรกันแน่ ผมบอกเลยว่ามันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงอันดับหนึ่งเลยคือการเบี่ยงเบนความสนใจ จากปัญหาภายในของตัวเอง อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาการเมืองที่ยังไม่นิ่ง การสร้างประเด็นกับไทย มันคือยาชั้นดีที่ทำให้คนของเขาลืมเรื่องพวกนี้ไปได้ชั่วคราว เป็นการซื้อเวลาทางการเมืองที่ลงทุนน้อยที่สุดแล้วครับ เป้าหมายที่สองคือการบีบให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะต้องมาเสียเวลา เสียทรัพยากร เสียกำลังคนในการออกมาตอบโต้ แก้ข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง แทนที่เราจะได้เอาเวลา เอางบประมาณไปพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ เรากลับต้องมาคอยตามเช็ดตามล้าง เรื่องไม่เป็นเรื่องที่เขาจงใจสร้างขึ้น มันเป็นการก่อกวนเพื่อตัดกำลังเราทางอ้อมนั่นเองครับทำให้เราต้องเต้นไปตามเกมของเขา ซึ่งฝ่ายไทยเราก็ทำได้ดีมากนะ คือนิ่ง สุขุม แล้วก็ใช้ข้อเท็จจริงตอบโต้ ไม่ไปเล่นตามเกมบ้าๆของเขา
และเป้าหมายสุดท้ายที่ร้ายกาจที่สุด คือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทย เป็นผู้รุกรานในสายตาของประชาคมโลก นี่คือเกมระยะยาวครับ เขาหวังว่าการปล่อยข่าวปลอมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะทำให้ประเทศอื่นๆ หรือองค์กรระหว่างประเทศ เริ่มคล้อยตาม เริ่มตั้งคำถามกับท่าทีของประเทศไทย แม้มันจะเป็นเรื่องโกหก แต่ถ้าพูดโกหกเรื่องเดิมซ้ำๆเป็นร้อยเป็นพันครั้ง มันก็อาจจะมีคนเริ่มเชื่อขึ้นมาได้ นี่คืออันตรายที่แท้จริงของข่าวปลอมครับ จากเรื่องจุดประทัด จากคำกล่าวอ้างลอยๆ มันสามารถบานปลายกลายเป็นความตึงเครียดที่แท้จริง และส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว
ดังนั้นสิ่งที่เราทุกคนทำได้ในตอนนี้คือการต้องรู้เท่าทันครับ ข่าวปลอมมันคือภัยเงียบที่อันตรายกว่าที่คิด มันคืออาวุธรูปแบบหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวัง ก่อนจะเชื่อก่อนจะแชร์อะไรออกไป โดยเฉพาะข่าวที่มันดูรุนแรง ดูยั่วยุอารมณ์ ขอให้ทุกท่านโปรดตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของทางการก่อนเสมอ อย่าหลงไปเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ความเกลียดชังที่ใครบางคนจงใจสร้างขึ้นมา เราคนไทยต้องมีสติ ต้องหนักแน่น และเชื่อมั่นในกองทัพและรัฐบาลของเราที่รับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างสุขุมและเป็นมืออาชีพครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ